สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น ตอนนี้แม่โอลี่และน้ำขิงนะคะ เรามาอยู่กันที่ เพชรบุรีจริงๆก็คือเราเพิ่งกลับมาจากเที่ยวชะอำเราก็เลยแวะมาเที่ยวที่นี่ค่ะ เขาวังหรือว่าพระนครคีรี จริงๆเมื่อตอนเด็กๆตอนน้ำขิงเด็กเลยเคยพามาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าน่าจะจำอะไรไม่ได้ วันนี้แวะมาแล้วเราก็เลยแวะมาเที่ยวกันก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถรางขึ้นไปนะคะ เพราะว่าขี้เกียจเดิน
ค่ะ
<laughs> พร้อมยังปะเดี๋ยวเราไปกันดูดีกว่าไปดูกันดีกว่าจ้า
ไปกันเลย
ที่นี่นะคะเขาก็จะเปิดบริการทุกวัน 9 โมงถึง 4 โมงเย็น แต่ว่าก็จะมีการเสียอัตราค่าเข้าชมด้วยนี่เลย ชาวไทย 20 บาท แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะเสีย 150 บาทนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางไฟฟ้าขึ้นไป ผู้ใหญ่เสีย 50 บาท แล้วก็เด็ก 15 บาท เย้ ไปจ้า ไปนั่งรถรางกัน เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋ว รถรางกันก่อนนะคะ ที่จุดนี้เนาะ ไปอันนี้เคยขึ้นแล้วจำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้เอาคิมไปถือมา เอามาโชว์ นี่นะคะ นี่บัตรโดยสาร ของเด็ก และผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อ๋อ อันนี้คือเสียเฉพาะค่ารถรางอย่างเดียวเนาะ แล้วเดี๋ยวเรา ไปนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถราง อันนี้คือรูปจำลองรถรางนะคะ สายเคเบิลที่ดึงเราขึ้นไป ไป ทางขึ้นอยู่ทางนี้เลย ไปจ้ะ ค่ะ นี่เลย ตอนนี้ยังไม่มีคนนะ
เราขึ้นเหรอ
อ๋อ อาจจะหันหลังขึ้นก็ได้
ตัว
ต้องรอตอนลงดีน่าจะสนุก อันนี้ต้องรอก่อนนะคะทุกคน รถออกแล้วทุกคน นี่ เอาให้นั่งที่ นี่ค่ะ ก็เป็นแบบ วิวทางขึ้นสวยๆ โอเคแล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน มีวิวข้างหลังสวยๆเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันค่ะ พอขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ
2565
เราก็จะมานี่ ต้องมาซื้อบัตรเข้าชมก่อนนี่นะคะ
ใช่ไหมคะ
คนละ20 บาท อุ้ยน้ำขิงฟรีไม่เสียตังค์ด้วย เย้ ไป
ครับได้เลยครับ
ที่ร่มรื่นมาก นี่ค่ะเรามาเดินกันตอนเที่ยงใช่ไหมเพราะว่าต้นไม้เยอะมากทุกคน แต่ว่าทางก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นแบบเนี่ยขึ้นเนินลงเขากันสักเล็กน้อย ต้องคอย ถ้าเอาคนแก่มาอาจจะแบบว่าต้องพยุงกันมากนะคะ ไปค่ะ มีอะไรให้เราชมกันบ้างนะ ไปดูกัน ตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรีค่ะทุกคน ไป เนี่ยแล้วก็ร่นระยะทาง ด้วยการนั่งรถรางขึ้นมาแล้ว ก็จะมีเดินบ้างเล็กๆน้อยๆอุ้ยจะบอกว่า อันนี้คือต้นอะไรนะ ต้นจามจุรีเยอะมาก คืออย่างงามอ่ะ ไปค่ะทุกคน ยามเที่ยงก็จะร้อนแบบนี้นะจ๊ะ เมื่อสักครู่นะคะ ทุกคนเราเข้าไปชม พิพิธภัณฑ์ ซึ่งด้านในจะเป็น
นี่ไงห้องพระบรรทม
ที่ประทับของรัชกาลที่ 4 ทุกคนก็จะมีเป็นห้องรับแขก ห้องบรรทม ห้องเสวยอะไรแบบนี้แต่ว่าด้านในห้ามถ่ายภาพแล้วก็ห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบของเก่าๆเก่าแก่ตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่ 4 เลยเนาะ
นู่นห้องพระบรรทม
นี่เดี๋ยวให้ดูข้างนอก นี่ค่ะก็จะเป็นห้องบรรทมนี่ ที่นี่อันนี้คือเนื่องจากเราถ่ายไม่ได้ทุกคนควรน่าจะเข้ามาชมกันเองนะ จะบอกว่า <coughs> บางจุดเนี้ยมันก็จะเป็นแบบบันไดเล็กอะไรประมาณนี้เพื่อเป็นการ ป้องกัน ป้องกันคนที่จะเข้ามารอบปลงพระชนหรืออะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่ว่าควรจะเข้ามาดู เพราะว่า ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4อะแต่ว่าของที่ใช้อะไรเงี้ยดูสวยแล้วก็ หรูหรามาเห่ามาก ไปเดี๋ยวเราจะไปชมตรงจุดอื่นๆกันต่อจ้า อันนี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นวิวที่แบบว่า คือนึกได้ถึงสมัยโบราณที่ขึ้นมาสร้างพระราชวังบนเนี้ย ก็คือแบบว่าน่าจะได้วิวที่ดีได้ลมเพราะเมื่อสักครู่ที่เราไปดูห้องอะไรนะ ห้องเสวยใช่ไหม เสวยไปดูวิวไป น่าจะ happy มากๆไปยังมีอีกหลายที่บนนี้ เราไปเดินดูกันต่อจ้า บางจุดของที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าเรามาเวลาเที่ยงเนี่ยเขาก็จะปิดทำความสะอาดเปิดอีกทีบ่ายโมงนะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่แบบว่าต้องปิดปรับปรุงที่ไม่สามารถจะเข้าไปดูได้นะคะ ทุกคน ก็ อยากจะบอกว่าถ้าเรามาเย็นจนเกินไปเพราะที่เนี้ยปิด4 โมงเย็นเนาะ ถ้ามาเย็นจนเกินไปเขาก็จะปิดเนาะ ถ้ามาเร็วเกินไปก็อาจจะร้อน งั้นมาตอนเช้านะคะทุกคน ก็ได้แดดอ่อนๆประมาณนี้น่าจะดีนะจ๊ะทุกคน
ในห้องน้ำ VIP
พามาจุดนี้ค่ะทุกคน มันว้าวมาก <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ
นี่น่าจะเป็นที่วางปืนเนี่ย
อ๋อ แล้วก็สู้รบเหรอ รบกับใครล่ะ
วางปืนนะป้อม
โอ้ เราก็จะเห็นวิวดีมากๆ พูดถึงที่นี่ก็ใหญ่เลยแหละ อย่างใหญ่อะ <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคน เราพาทุกคน มาชมยัง พระปรางอะไรสักอย่าง ทางเดินนี่ก็ ขรุขระเหมือนกันนะ แล้วก็ ขึ้นเนินลงเนิน แล้วก็มีขึ้นบันไดด้วย <laughs> เอาเป็นว่าก็ ถ้าจะให้ดีเตรียมน้ำเตรียมอะไรมากันนะคะทุกคน เพราะว่าเราขึ้นมาเรายังไม่เจอของขายเลย เพราะว่าน้ำขิงก็บ่นหิวน้ำแล้วเนี่ย ไปกันต่อจ้ะ เราจะมาถึงพระปราง ใหญ่มากทุกคน แล้วก็นี่มีทางเข้า ไป เข้าไปชมกัน อาจจะมืดๆหน่อย อ๋อ เป็นอุโมงค์ ที่เข้ามาด้านใน โอ้ยด้านในเย็น เย็นสบาย โห สามารถเดินขึ้นบันไดได้ โอ้ยลมดีมากเลยอ่ะ อ้าว แตง แตง เมื่อไหร่ขึ้นมา โอ้ เราสามารถขึ้นบันไดมา บนพระปรางได้อีกนะทุกคน อุ้ยแต่จะบอกว่าอุโมงค์เล็กมากอ่ะ ต้องคือแบบต้องก้มอ่ะวูด โอ้โห เอ้า <laughs> วิวดีมากทุกคน อันนั้นไง หออันนั้นอะที
อ๋อที่เราไปดูเมื่อ่กี้
เราไปดูเมื่อกี้นี้เราเข้าไม่ได้ เพราะว่า หอเกิดการทรุดเขากำลังจะ ปรับปรุงอยู่
ป้อม
ซ่อมอยู่
ต่อไปเราต้องไปวัดนู้น
แล้วก็นี่ ตรงนี้คือตึกที่ รัชกาลที่ 4 <coughs> มาประทับพักผ่อน โอ้ยวิวดี ลมเย็น ให้สมกับการมาหน่อยเพราะนี่ดูนะ จะเหมือนกับเขาลูกนู้นแล้วเราเดินมาเขาลูกนี้ทุกคน นี่เราจะมีวัดนู้นอีกที่เรายังไม่ได้ไป ตรงจุดนู้นเดี๋ยวต้องไปวัดนี้กันนะคะ มาแล้วต้องเอาให้ทั่ว
ลงรูนี้เลย
ไป นี่ทุกคนดูรูนะ รูเล็กมากเห็นป่ะ
สูง แค่นี้
ดูดิของ น้ำขิงยังเกินหัว
ชนหัวมาแล้วเนี่ย
<laughs> ต้องระวังกันนิดนึง ไป สู้ๆ เนี่ยค่ะทุกคนทางมันก็จะเป็นขึ้นเนินลงเนินอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นผู้สูงอายุอาจจะแบบว่าลำบากนิดนึง เหมาะมากเลยสำหรับวัยรุ่นนะคะ มา adventure กันได้ที่นี่เลย นี่นะคะคือวัดพระแก้วน้อยนะคะ เป็นวัดที่ เป็นวัดประจำพระนครคีรีแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะ ก็จะมีแค่โบสถ์ พระพุทธรูป ไปดูกันจ้ะ นี่นะคะทุกคนขึ้นมาในวัดเราก็จะมาเจอนี่เจดีย์อย่างงาม รวมถึงนี่นะคะ มีโบสถ์อยู่ด้านบนไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนโบสถ์กันดีกว่า ขึ้นมาด้านบนนะคะทุกคน ก็จะมี เป็นโบสถ์แล้วก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านในไปเข้าไปดูกันนะคะ นี่เลยทุกคน เหมาะกับไซส์น้ำขิงมากอะ นี่ เราไปกราบพระพุทธรูปกันก่อนค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพแต่ละคนตอนนี้สภาพแม่ก็ดูเหงื่อแตกมากน้ำขิง พ่อโจ ก็ใครจะมานี่ก็ต้องเตรียมฟิตร่างกายกันสักเล็กน้อยนะทุกคนนะ แม้จะแบบมีต้นไม้ร่มรื่นก็จริงแต่ความร้อนก็ร้อนมากจริงๆแล้วก็ ทางก็แบบว่า ทุรกันดารนิดนึงอ่ะ
บนเขาอ่ะ
มันเป็นทางบนเขาอ่ะ ก็ขึ้นลงบันไดด้วยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเรา ไปกันต่อแล้วก็จะไปตรงไหนได้อีกนะคะทุกคน ก็เมื่อสักครู่นะคะที่เรา เดินกันไปแล้วเราก็หิวน้ำมากสุดท้ายทุกคน แม่ตาดีมากไปเจอถังน้ำแข็งแล้วเจ้าของร้านอยู่ตรงนั้นคือเขาไม่ได้เปิดขายไงวันนี้แล้วเราก็ได้น้ำกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้
เย้
น้ำขิงกินน้ำแล้วก็คือ เคลียร์แล้วตอนนี้เดินต่อได้แล้วนะจ๊ะ
แต่
ไปจ้ะแต่ทำไมจ๊ะ
ข้างหน้ามีอุปสรรคคือลิงจะมา
เขาบอกว่าเดี๋ยวข้างหน้าจะมีลิงระวังและลิงจะแย่งของถ้ามันแย่งน้ำเราก็ ให้มันไปใช่ไหมแต่ตั้งแต่เรามาเรายังไม่เจอลิงเลยสักตัวเลยนะ ไปเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆว่าเราจะเจอลิงกันหรือเปล่าวันนี้ จนขิงเนี่ยจะเจอเพื่อนไหมไปดูกันจ้า อ่ะเราเดินกันมาถึงอีก ที่หนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่าลมเย็นๆ ไปเข้าไปดูซิข้างในคืออะไรนะ แต่ที่แน่ๆยังไม่เจอน้องลิงจริงๆจ้ะ เจอแต่น้ำขิงเนี่ยแหละ อาจจะมาถึงหอพิมานเพชร มเหศวรนะคะ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปให้เราไปกราบไหว้ไปเราไปไหว้พระกันค่ะลูกไป โดยรวมเราก็คิดว่าเราน่าจะเดินกันทั่วๆแล้วเนาะใช่ไหมพ่อโจ โอเค เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถรางกลับ <laughs> กลับแล้วนะทุกคนร้อนมากบอกเลยว่าสุดยอดมากสุดยอดไหม
สุดยอดมากมากเลย
ก็ใครอยากมาเที่ยวรีบก็มากันได้นะคะปิดประมาณ4 โมงนะรีบมาเที่ยวกันก็แล้วกันถ้าชื่นชอบพวกเราต้องทำยังไงนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะพวกเรา บ๊ายบาย